โอ้ยคือมือแต่น้อง อืม อืม เอาไว้นี่ละมันสิหุ่มมัดมืออยู่ สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากะพอดีไปตัดลำมันแล้วครับ ว่าสิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งปลาจะเข้าซะเนาะพอดีตัดลำมากอะ มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนครับ ว่าสิมาจอบเบิ่งนี่ล่ะ แถวๆหลังบ้านเฮาพี่น้อง อือพอดี เอาวิบากมาตนย่อยลงมาหั่นนี่ล่ะก็สิ ไม้ก็สิประมาณนี้ครับผม ครับผมไม้หลังบ้านเนาะ ประมาณนี้แหละครับผมห้วยหลังบ้านพี่น้อง มองข้ามไปข้ามมากองเข้านู้นแหละครับผม หนุ่มบ้านป่ากับว่าสิคืออยู่เด้ นะครับเป็นเป็นเปื่อยเป็นอย่างน้อยหนุ่มบ้านป่าสิหาหม่องนั่งจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไป อันเฮาจังไปพุ่นละไปรุ่นกันอยู่เทิงกกไม้เนาะพี่น้องเนาะ เราได้ว่าเป็นได้ขึ้นดีวะ ห้อยคนนั่งเถอะล่ะ ครับพี่น้องผมตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้ขึ้นมาทางกกไม้แล้วครับ อันเป็นไม้ต้นขามครับผม มีอันมีเฟื่อยเนาะครับพอดีมันห่มอยู่ทั้งหัวนี่ก็ได้พอดีล่ะ เทื่อเขานั่งไปหอดคำจังว่ามีหม่องลบหญ้าครับผม ครับผม มากับปืนแก๊ปเฮาครับบอกนี่ มือนี่แม่ ก็เป็นไม้ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง อยู่ใต้เครือง่วงซุ่มเนาะ เทื่อปลาคอใหญ่เพิ่นมาหลีขึ้นอยู่นี่สันเด้หนุ่มบ้านป่าก็ได้เทื่อมันหมานสันดอกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับไม้ไปถึงพุ่นแล้วครับผม เนี่ยก็ซองสอดห่มเบิดมือครับพี่น้องแต่วันอยากต่ำอยู่ ตะเกามันก็ขาดสิมานมัน มาแต่ขึ้นสูงนะไปไปพี่น้องจังจอบเบิ้งพุ่นละเนี่ยมันขึ้นเนาะ เปลี่ยนหมองนางก่อนไม่ก่อนพี่น้องมัน มันมันมันขึ้นแล้วอยู่หันมันสิบ่แดดเนาะมันบ่เห็น สิมานั่งไสล่ะ ขึ้นต้นนี่ลองเบิ่งบ่ เอามาเด้อลูกเด้อค่ำแล้วเด้ พออีแม่ถ่าอยู่เฮือนถ่ากินข้าวอยู่ เออคือบาด ให้พี่น้องจอบเบิ่งจะเข้าครับผมเตือนหมานเนาะ โอ้ยคือมึงแต่น้อง อืม จังไหนเนาะคือสิมันมืดบาดมองบ่แดดพี่น้อง โอ้ยจังไหนวะ ลี่ขึ้นอยู่ใต้กอบัวอยู่ซื้ออันน่ะเฮอะนะครับอันไม้ลงอ่ะ มันละแดดแน่บ่แดดแน่แต่ว่าบ่มันขึ้นจิบน้ำดอกพี่น้องเมื่อหันนี่ สิลงเลยบ่นอ หู หูอันพื้วาบวาบอยู่ครับ ลงเลยบ่นอ ห่วยคันนั่งจอบนี่มันก็สิอันนั้นแน่เนาะ ถือกอยู่ก็สิบ่ได้มันได้ไปไปคือสันสิลงเบิ่งพี่น้องมันตัวใหญ่เติบอยู่ซ่าหนุ่มบ้านป่าเบิ่งอยู่ในน้ำเนาะ โอ้ยสิคือบ่เนาะบ่เนาะ เบิ่งเบิ่งสิลงเอาตัว พี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิลงเบิ่งเด้อ เหือนหมานโอ้ย จังไดเนาะบัดเนาะ ส่งคืออยู่เลิกๆๆจริงๆนึงมันบ่แดดเนาะเป็นมุมคุมมุมอยู่ ไปอีก โอ้ คือโคกแถบาดอยู่ใต้บัดนี้ คือมีตาเหนียแท้เนาะ ตายระบาดอยู่ซื่อได้เนาะบัดเนาะ มันเป็นสั้นๆเสียนลงมาเรื่อยไหม โป่ง ซื้ออะไรวะเฮ้ยหนุ่มที่คอยบอกเจ้าไปซื้อนี่แมันบ่ อยู่นี่อยู่นี่แมันบ่ มันเป็นสั้นๆลงวะ โอ้น้ำก็บ่เลิกเลยมันมาหลีขึ้น
เห็นแล้วบ่ มันก็ดิ้นไปเรื่อยแหล้วปลามันบ่อยู่กับหม้องแนว แนวมันยิงน้ำตื้นก็สะเดิดสะเดอไปแล้ว
มันเป็นค่อยๆได้อยู่นี่นี่
แม่นบ่จักแหล้วพลิก
โอ้ยน้ำก็คุ้นๆโคกๆบาด อย่าว่าบ่ได้เถอะเว้ย
น้ำคือจั่งบ่เลิก
จับเอามันหกเห็นได้อยู่ใต้นี่เจ้าเบิ่งแนวเฟื่อยนี่
พู้นล่ะวะ
โอ้ย โอ้ยมันหกพี่น้องมันหกครับผม มีแต่ภูมิน้ำข้อมึงที่ล่ะ เดี๋ยวตีนเหยียบเอาได้ยันนี่ เสื่อนลงมาหนาเรื่อยเพราะว่าแนวเป็นกับข่อยจริงๆนะเป็นซ่านนะคือยังก้นนี่นะ
เสื่อนนั่นแหล้วแนวน่ะปลาแฮ่งไปตีงน้ำแรงบัด
บ้าคือยังลงไอ้ข่อยอยู่ยิ่งซื่อนี่มันเป็นไรจังซี่ <laughs> พอแล้วพี่น้องพอแล้วอยู่ตีนนุ่มบานป้ายละ
เอาขึ้นมาเบิ่งกูดู
คือไหลไปหนาเรื่อยปะ มันว่าตายเลยนุ่มเนี่ย ขอญาตลูกยิ่งหนูมาขึ้นนะข่อยคนขี้ข้านเอาเอาออกเบิ่งเบิ่งลือลือลือไปเรื่อยอยู่ ข่อยขี้ข้านยิ่งออกกันล่ะข่อยเลยเอาลูกยิ่งหนูมาขึ้นเนี่ยเบิ่งเบิ่ง โอ้ กำแน่นกำแน่น
เนี่ย
บ่ตายดีวะ
อ่ะ
ถือลูกหน่อยมั้
หมาน
เออ
หมานเด้อเว้ยหนุ่มบ้านป่าเฮ็ดแล้วมื้อนี้
มันเสด็จอยู่ไต่เล่นเป็นยังสียังสียังสีนี่
เอิ้นถือบ่คักที่หันลูกน้อย
นี่เขาลูกหน่อยอีนี้นี่
ทำดีๆนะเป็นตะหลุดมือแท้
เกือบพออยู่ เกือบพออยู่ ลูกหน่อยลูกยิ่งหนูเนาะเอาไปเถิงเข้ากัน เฮ้ยหนาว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 
โอ้เข้าตาเลยตัวพุ่น
เกือบพออยู่ตัวนี้เกือบพอลงงุ่มพอมันมันเสด็จเด้ มันอยู่เลิกความละ อุ้ย มันล่างก่อนก็กัน มกงามเลย โอ้ยเกือบบ่ได้หกก็หกคุ้มน้ำความ คือยังอยู่ฟังฟังอยู่ไปพ่อพ่ออยู่เกาะบัวพุ่นแต่ว่ามันเป็นซ่านลงไปความเด้
อ๋อก็เสื่อนแล้วเนาะปลามันบ่อยู่
ครับพี่น้องเตรียมแรกกำแน่น
บ่อยู่กับบาทเนาะปลาเนาะ เอาหมานหมานหมาน
ไปไปมึงทำไมเว้ย
ลูกน้อยก็แนวนี้แหละ
ว้าหนุ่มบ้านป่าหมานอยู่บ่มื้อนี้ว้าปลาคอใหญ่ตัวน่ะ
โอ้ย ปลาคอใหญ่อยู่นี่เพิ่นให้ยายไปอันอันไปแกงซะน้ำไม่สม ว่าตะเกียบอันนุ่มบ้านป้าแตกน่ะมันเลี้ยวแรงโลดอืม เมื่อก่อนเมื่อก่อนผู้สาว ไปเรื่องที่ไปกองเขาหนูสันดอก เฮ้อ
ชูกระไรเนาะ มันกระจังคืออะไร
อ้าวอิหยังละรถกระได
เราตัดหาเนาะ
อันนี้เอาใส่มันได้แล้วบ่
ใส่หยัง
เอาบอกไปขอไล่ผู้สาวคู่ให้นี่มาพักอยู่บ้านพักนี่ดิ
โอ้ย
บอกให้เด้อมาเลี้ยงเด้อเที่ยวกันมาเด่นเด้อ เดี๋ยวซื้อไอติมเอ้าสิซื้อไอติมสู้กินดอก ไปไปเมื่อก่อน วาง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 ขึ้นบ่มีเบรก